สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะคะ วันนี้จะมารีวิวอู่ป๋าเหลานะคะ มีอะไรบ้างคะ รถแบบจอดเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรถแต่ละคันนะคะ ขายทุกคันนะคะ อันนี้คันหนึ่งนะคะ รถที่จอดอยู่นี่ขายทุกคันนะคะ <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิง พาไปเบิงรถ อันนั้นก็รถบัสนะคะ รถบัส มานักเรียนมาทัศนศึกษาหรือเปล่านั่น <laughs> ฮัลโหล ป๋าเหลาเพิ่นบอกว่า จอดอยู่อู่นี่ขายหมดนะ ของไผ <laughs> ของไผกะซ่างค่ะ <laughs> มาจอดนี่ขายหมดเลยปู่ว่า อันนี้รถช่อง YouTube ดังนะคะ รถของช่อง YouTube ดังท่านหนึ่ง เจ้าของเพิ่นอยู่ทางในพู้นนะ นะ จะพาเดินไปดูอีก รถบดฮะ รถบด พู้นนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกทางหนึ่งนะคะ ทางนี้คนหลาย <laughs> ไปบ่ได้ บ่มีหม่องย่าง นี่รถบด อู้ สีสดคักเลย ขายคือกันนะคะ <laughs> เอ้ย รถกระบะกะมาจอดเต็ม อันนี้ก็รถบดอีกคันหนึ่งนะคะ ขายคือกัน <laughs> จ้าเอ โอ้ เพิ่นลงมือเฮ็ดเองเลยตัวนั้นน่ะ
รู้ได้ดอก บอก
สิพาไปเบิ่งทางพุ้นนะคะ อันนี้ก็รถอีซิ่ง <laughs> ซิ่งบ่ล่ะ ไปหาปลาคือกัน พาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งอีก อันนี้ก็ขายนะคะ <laughs> ขายหมด แมคโครก็ขาย เพิ่มเติมคือมีช่างแอร์นะคะ แมคโครอันนี้มีช่างแอร์มาดูให้ ช่างแอร์ในตำนานหรือเปล่าเนี่ย หยอกเล่าก่อน จ้าเอ <laughs> อยู่ข้างในนะคะ ช่างแอร์ อันนี้ รถ ใส่ของห่างป๋าเหลา <laughs> ขายอีกคือการขายทั้งรถขายทั้งของทั้งเครื่องมันว่า รถยังดีๆอยู่นะคะ รถยังใช้ได้ดีๆอยู่เลย อันนี้ก็เฮ้ย รถดำสองคันนี่ก็ขายมาแต่จอดอยู่อู่ขายอีก <laughs> อันนี้รถน้ำ รถน้ำ เอาไว้เฮ็ดทาง ก็ขายอีกคือกัน ขายเบิด อู่ป๋าเหลาเจริญทรัพย์ <laughs> ว่าแม่นอันให้เอิ้นอีหยังก็อัน หม่องขายของห้างแหม <laughs> ของหลายอีหลี ของเยอะมากเลย จักรถจักคนนะคะ แต่เข้ามาไม่ได้นะ เข้ามามักง่ายไม่ได้นะคะหมาดุค่ะ ให้เข้ามานี่กัดขาขาดเลยเด้ ย่างไปเรื่อยๆบ่ทันเห็นช่างแอร์อยู่ อุ่นอยู่ข้างใน อากาศร้อนนะคะ แอร์ไม่เย็น หมดแล้ว <laughs> สิรีวิวหยังให้เบิ่ง FC อยากเบิ่งหยังคอมเมนต์มาเด้อค่ะ สิรีวิวให้เบิ่ง อันนี้ก็ขายค่ะนั่นย่างมาน่ะก็ขาย มีคนซื้อบ่
ขาย
<laughs> ขายคือกัน
มือละสองน้ำ
โอ้ คักเนาะ อิหยัง <laughs> จมมุมมุมมุมนะคะ เอ้ย ขายแล้วสั่น ขายหน่อย2 บาทบ่ เจ้าของ YouTube นะคะ ช่องดัง <laughs> พาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังนี่ โอ้ บ่ได้ดังใจ เพิ่นลงมือเฮ็ดเองเลยตัวนี้
ลูกพี่ยังเฮ็ดบ่ผ่าน
<laughs> เฮ็ดเองเลย
เอ้ยหออูเลย
พายืนเบิ่งเพิ่นอยู่ไกลๆดอก <laughs> บ่กล้าเข้าใกล้ ย้าน
มันต้องใส่บ่
พามาเบิ่งป๋าเหลา <laughs> เพิ่นเฮ็ดอิหยังอะ
โอ้ย ผมเฮ็ดเกษตรเนาะ คุณออกมาคุณดู
เดี๋ยวมาก
ต้องพึ่งมากแล้ว
วัดเหล็กเพิ่นสิตัดเหล็ก
มากมดไปแต่ถ้ามากมามดจะไป
ว้ายได้ห้อยเนาะ เอาไปบ้านนี่เยอะแต่หยาดิหน่อยจะว่าอย่าง
จะ
กูเล่งมือแล้วนี่
เลย
อิหยังปู <laughs> เร่งมือแล้วบ่นี่
ด่าปูดมมึงซื้อเล็ก
<laughs>
นางเงยไม่กูยัง นั่นมันตัวฝีมือกูพอดี
ปูครับเบิ่งรถบัสยัง
โว้ยกูติ้งจนอ้อมบ้าน
ถึกใจบ่
ห้วยกูบ่มั่งดินั่น
<laughs> บ่มากติ
รถของพวกกู
ไม่ที่นั่นนี้ เอาลงเอาไปปัด
FC มีแต่ว่าเอาไว้เห็นรถบ้านเพิ่นว่า
ที่สามเลยเนาะตัวที่เกิน
ลงรถตื่นหมดแล้ว ทะเบียนไม่หมด
ที่เกิน เด็ก 43 ที่เขียน43เนาะ
โอ้ยยังมีดีวะดีใจเลย
เนี่ยไปจน
43ครึ่ง บ่แม่นมัน73ครึ่ง
เลขเพิ่นก็เบิ่งยาก
โอ้ยมันตะกี้แล้วเขาจึงถูก
ไอ้แม่ ว่างก่อนบ่ลุง
ฮะ
ว่างเกียร์ก่อน
มันเป็นสูตร
เออก็
ประกบเกียร์ก่อนบ่คือเกียร์
เกียร์ เดี๋ยวน้อยจะเฮาก็ได้
มันสิได้บากคือเขา
สาด บากยิ้มคือเขาจะเพิ่งเกียร์ก็ได้ เดี๋ยวสิวัดบากยิ้มตามจริงเอาตั้งเรียงกันไว้ดีๆเลย บากยิ้มเลย
พาไปเบิ่งรถเพิ่น โอ้ เพิ่นได้รถงามเนาะ <laughs> เพิ่นก็ลงมือเฮ็ดเองเลยจั่งสิถูกใจนะคะ สงสัยปู่เฮ็ดช้าลงมือเฮ็ดเองเลย รถผู้ใดมาอีกน่ะ รถบัสก็จอดอยู่ทางพู้น จอดอยู่ทั้งเบิดนี่ขายหมดนะคะ FC <laughs> อยากได้คันใดคอมเมนต์มาเด้อค่ะ ขายอย่างเดียว
เอาแต่ว่ามันไม่ถอยไงมันมีตีน ถ้าสองตีน
อยากเบิ่งอิหยังก็คอมเมนต์เด้อค่ะ เดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งใหม่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าค่ะ ฝากกดติดตามนำเด้อค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เอา